ชาดกชาติที่สองร้อยแปดสิบสี่ อัคคิกะชาดก จิ้งจอกกับหนู ศิลปินกฤษณาบุญแสนเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องได้ฟัง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเดียวมันจนตัวเอง พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้ สอนไว้ว่า บ่ควรไว้วางใจผู้ที่ยังบ่คุ้นเคยกัน แม่ผู้ที่คุ้นเคยกันแล้วก็บ่ควรไว้วางใจ ภัยอันตรายย่อมมีจากความไว้วางใจกัน เหมือนภัยจากแม่กวางตกถึงราชสีห์ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ ยละนอ ดงเอ้ย ดงแดนไม่แต่ปางใด มีสัตว์ป่า เดี๋ยวนี้น้อแม่ยาเฮาบ่เห็นอีแห้งมันไปลี แม่นอยู่ใส บ่มีแห้งแม่นเสินบน เมืองคนเอ่ยน้อ เอ่ยละนา ละมาจะขอก้าวเรื่องมาจอกจองหองเมื่อหนึ่งไฟลามลุกป่าพนมแนวใหม่ หนีบ่ท่านโดนไฟใหม่จนคนยองเป็นยอม ยอมยามมันหิวอยากน้ำไปกินแท่อยู่ข้องเห็นตัวเองเงาอยู่น้ำหยับยางบ่คือไผ หัวจังไร ก็เลยคิดว่าผู้ถือศีลใด หัวจังให้หากินแท้น้ำคน เป็นยอม ยอมหนูมาเห็นกะเบิงโอมถามเรื่องข่าวข้าวมาจอกรีบฟังเฝ้ากูนี่เบิงแย่งสูไปหรือมากูนางดูอยู่ประจำบ่มีเว้นแต่ความจริงกินตัวท้ายแม่นมาหลาย ก็ตามสร้าง โพธิสัตว์ก็เลยต่างพญาหนูซ้อมลำลิงลิงหนูเท กะห้างตาเลยเล่ามาซาซาเป็นตัวยางลุ่นหลังมาจอกซ้อมเอาดังเดบ่เศร้า คอยจ้องตามามองดูแล้วโตที่หลัง นอลุ่น หมู่ หมาจอกเห็นกะจังหูโตสุดท้ายแลนทายานหนูกะเว้าต่อท่านโตนี่หลอกลวงเขานี่ท่านทำคำสอนเพิ่นกล่าวก่อนเอาไว้ อย่าสิเสือใจทางอย่าวางใจคนแห่เดี๋ยวจนใจ เจ้าของแหง สุภาษิตเขียนแต้งไว้ คำนี้กล่าวมา ณวิเสอวิสเหวิสเสปีนะ วิสเส วิสสาพยะเนวติสีหังวะเมคมาตุกาบ่เคยเด้อสิไปไว้ว่างใจ ผู้บ่แกน อันตรายมีอยู่แน่นภัยหาย สิ ลวงถึง ใส่เลืองเลือง นอ เอ้ยละนา
พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้ สอนไว้ว่า บ่ควรไว้วางใจผู้ที่ยังบ่คุ้นเคยกัน แม้ผู้ที่คุ้นเคยกันแล้วก็บ่ควรไว้วางใจ ภัยอันตรายย่อมมีจากความไว้วางใจกัน เหมือนภัยจากแม่กวางตกถึงราชสีห์